เมืองที่มีโบสถ์สวยงาม มีสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอังกฤษ พร้อมด้วยประวัติศาสตร์ในกำแพง และอาคารที่งดงาม คือที่นี่ เมืองเดอแรม เป็นเมืองสำคัญทางตอนเหนือของรัฐ North Carolina สหรัฐอเมริกา เป็นเมืองศูนย์กลางการศึกษา การแพทย์ การวิจัย และผู้นำระดับชาติด้านกิจกรรมสุขภาพ เดอแรม เป็นเมืองที่ตั้งของสถาบันวิจัยอุทยานสามเหลี่ยม หรือ Research Triangle เป็นเขตมหานครระดับภูมิภาค ที่โอบล้อมด้วยกิจกรรมทางวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ และการศึกษาที่หลากหลาย เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยดุ๊ก ที่มีชื่อเสียงทั้งทางด้านวิชาการและด้านการกีฬา และมีมหาวิหารดุ๊กพร้อมรูปปั้นของเจมส์บูชานันดุ๊ก นักธุรกิจชาวอเมริกัน ผู้ใจบุญ ผู้ร่ำรวยอย่างมหาศาล ที่สร้างมูลนิธิเดอะดุ๊กเอนโดเมนต์เพื่อช่วยเหลือสังคม ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าของมหาวิหารอีกด้วย